อรังสัมมาสัมพุทโธพระคะวผพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาตภะคะวะตาธัมโมธัมมนัมมาสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พูททางสรนังคายฉามีทางมงสรนังคายฉามีสังฆางสารนังคายฉามีทุติยามปิพวยทางสรนังคายฉามีทุติยามปิทางมงสรนังคายฉามีทุติยามปิสังฆางสารนังคายฉามีตติยามปิ พุทธังสรณังคาชามิตติยามปิธัมสรณังคชามตติยามปังฆสรณังคชามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโรตวิทุอานุตโรปุริสธรรมาสารติสัจธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธรรมวสัน ेधि को अकारि को ये हि पाशि को ओ पनयि को पाचा वेति ยายปฏิปันโนปะควะตัวสาวกสังโฆสามีทีปฏิปันโนปะควะตัวสาวกสังโฆยาทิทางจัตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุคาระเอสปะควะตัวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชรีกรณียโย นนตารังปุญญาเขตังโลกาสติ ติปิโสภาควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิจารณสัมปันโนสุขตโลกวิทัวอนุตโรปุริสธรรมสารติสัจธาเทวมนุสานงพุทโภคะวาติสวะขาตัวภะควตาธรรมวสันติ ที่กลัวอากาศรกลัวเอปัสสิกลัวโอปัญญิกลัวปัจจัตตังเวทิตาผัววิญญูเทติสุปฏิปันโนะภาควัตตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนะภาควัตตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนะภาควัตตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสะโพคะลาเอสะภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยิณายโยอัญชรีกะระิโยอนุตตังปุญญะเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัง เจาจารนสัมปันโนสุขตวโรกวิทัวอนุตาโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวากาตวภควตาธรรมวสันทิทติโกะอัตติโกเอหิปัสสิโกะโอปัญญิโกปัจจต t t a ังเวทิตาพัววินยูเทติสุปฏิปันโนภาคาวตัวสาวกสังขัวอุชุปฏิปันโนภาคาวตโตสาวกสังขัว ยายะปติป e, ันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปคะาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินยโยอัญชรีกรณิโย โนตรังปุญาาปญาเขตงัตงโลกัสติอาหุงสหะ สมปิเนมิทสาวุธันตังครีเมฆังอุทิตโครสเสนามังทานาติธรรมวิธินาจิตตวามุนินทวตานเตจะสาพพวตุเตชะยมังคารานิมาราติเรกรมปิโยจิตตสาพราติงโครังปนาละวกรม กามาธาตุยาขครงคันตีสุทันตวิธินาสิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชะยมังคารานิทาราคีริงขจวรังอติมาตพูตังทาวาคิจากรามเสนียวสุทารุนันตังเมตตามุเสกวิธินาจิตตวามุนินโทตันเต เตษสะเบาวัตุเตชยามังคลานิโอเคตะคามติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปังภุริมารวันตังอิทีพิสังคตะมโนอิิตวามุนินทวตานเตชจสะเบาวัตุเตชยามังคลานิกัตตวานาคาทมุทะรังอิวะคาพิเนียจ ินจายาตุเทวชนังชนะกายมาเจสันเตนโสมาวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจซาบวาตุเตชยามังคลานิสัจจงวิหายามติสัจจกวะทะเกตุวงวถทาพิโรปิตมนังอติอันทบูุตังปัญญาปฏิปัจจ리โตจิตตวามุนินโทตัน เตชะซาปวัตุเตจยมังคารานินันทวปานันตปุชกานวิปุทธังมหิติปุปเตนะเถระปุชเคณตมาปยันโตัวหิตตัวปเตสวิตินาชิตวามุนินทัวตันเตชะซาปวัตุเตจยมังคารานิทุกขาห์ทีที่พุชเคะสุธาธาหัดทั้งปรามา วิสวดทิจุติมีทิปกาพิธานังญานายะเทตวิธินาชิตวามุตินทวตันเตชะสาภาวะตุเตชัยมังคลานิเอตาปิพูตชชัยมังคราอัตคาทายโยวะจันโนตินาทิเนสารเตมตันทิหิตวานันเตขวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาจิคม mayana Rosa panyo. มหาการุณิกวนาทุวิตายาสาปปาปรินังปัวเลตวาปารมีสาปปปัดสามปัวทิมุตตะมังเอเทนะสาเจวะเจนะหัวตุเตชยมังคลังชยานตัวปัวทิยามัวเลสักยานานันทิวัะโนเอวังตะวังวิชโยหัวหิชยาสุ ยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิปวคะเลอภิเซเกสาประพุทธานังอังปัตวาปโมตติสุนขาตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหุตโตจะสุยิตังพระมมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคิน ปัททากินังมโนกรรมมังปณิทิเตปัททคกินาปทาคกินานิกตวานรปันตาเท ปะทาคิเนพวัตุสาพมังกลังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสธาโสธิพระวันตุเตภพระวัตุสาพมังกลังราคันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตภพระวัตุสา ังกลังรักขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุโอาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตอาหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโคโหโมิปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิ ปราศจากเวนอพยาปโชโหโมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังปริหะรามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอิดสเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพ,เจ,าาาพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภิยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหตุสุกิตาโหนตุคุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพะทเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเปะตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัเพ,พเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะเวรินังโหนต,ต,ตุสุกิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตนังโห,ต,ต,หตุสุกิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศส,ส่วนบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน ท nah nee ี่ทางบุญญัีาพลังผลละบุญใดที่กระเจ้าทั้งหลายพระเจ้าทังหลได้บันเล้พินแล้วณโอกาสนี้ณโอกาสนี้เจ้าทหลายพระเจ้าทั้งหลายาี่สูสนี้ขสนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวทั้ายรนเทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วที่เคยร่วงเกินมาแล้ว่อ ่นก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงงโมทนานนา ขอจงอโอสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบท้าเข้าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายขาที่สูงสุนีให้แกที่พระเจ้าทั้งหลาย ปัรักษาข้าพเจ้าขพเทพเจ้าทั้งหลายขอสากุลบระพิภพและพญายมราชพรขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราชจงโมทนาจงโมทนาส่วนกุศลนีขอจงเป็นสักขีพยานขอจงเป็นสักขีพยานในการ เป็นกุศลในทามันเป็นกุศลขอเจ้าขอเจ้าในครั้งนี้ด้เถิดในคนี้ด้เถิะของที่ส่งสนีและของที่ส่งสนีให้แก่ท่านทังหลายให้านทั้งลายที่ร่วรับไปแล้วที่ร่วรับไปแล้วที่สยความสุขอยก็ดีที่สยคามสุขอยู่ก็ดีสยความทุกข์อยู่ก็ดีสยความทุกข์อยู่ก็ดียากก็ดีเป็นากก็ดีชยากก็ดีช ขอท่านนาราขอท่านนารายโมทนาจ้โมทนาสวุศนี้ทวกุศนี้ในรับประโยชน์นรับปโยชน์รักสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าแจกเพื่อได้รับนาการบัตรเดนีเถิดผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วน้าขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึง ได้าไปสางพระนิพพานในชาติปฐมบานนี้เถิดในชาติปฐมบันนี้เถิดจตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณเมศีรัตนไตรมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปิจิรพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระอริยเจ้าตั้งแต่ประโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้วนาเทวดาและภูณมุต ตนบรรดาละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นหลายในชาติปัจจุบันถึงแม้หากจบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีกายข้างตัวในความเป็นอยู่ขึ้นชื่อว่าความขัดข้งเนใดเขาองค์สเด็จพระรามกูปเป็นต้นจรบรรดาให้เกิดมีนอกจากนั้นเขาบรรดาทัางพุทธบริษัทเป็นหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัยขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในยงังใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนหินใจจงอย่ามีเจ้ารดาเจ้นพุทธวิสัทย์อย่าทาวาาีรา,าหรับราริเบุเรนทิสายขรังเอวัมีวิโตทินังเปตานังอุปกรารปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปัมเมวัสมิแะตุสัพเปบุเรนตุสังระปาน จันทโภตะระโสยยถามนิโชติระโสยถาสัปปีติโยวิวัทจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวตวรรณรายโยสุขีติคายุกโควภวะอภิวาทนะสีริสสณิจจังอุทธปัจจายินโญ จตารุธรรมวัฒนทีอายุโนสุขังพลังขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานปัจโยโหตุ